มาพี่น้องค่ะ กินตำซั่วรวมทะเลนำยายน้อยโอ้ยเบิ่ง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กินอย่างก้อน อืม เป็นตาสะอ่อนพี่น้องค่ะเบิ่ง รับรองแซ่บเวอร์วังอลังการ มาเด้อขอภาพนิ่งเลยเด้อพี่น้องค่ะ อืม หอยนางรม หมึกสาย เมื่อวานนี้ไปซื้อทอง ไปซื้อทองคำแท่งสลึงหนึ่ง ร้านห้างทองเยาวราช ตลาดปากน้ำ ร้านใหญ่ๆทองหลายหลายยายน้อยไปซื้อเพิ่นสามรอบแล้ว บางเทื่อหันยายน้อยก็ภูมิใจได้พี่น้องค่ะ ไปเห็นเฮาหันย่างผ่านหน้าร้านหันกวักมือวับวับวับ เข้าไปร้านเพิ่น โปรโมทร้านให้หนูด้วย เจ๊เจ้าของร้านก็นั่ง ลูกน้องสามสี่คน เห็นบ่เห็นคลิปยายน้อยบ่ เจ๊เจ้าของร้านหันโบกมือบ๊ายบาย ออกกองจากออกกองนำเฮา บางเทื่อเฮาก็ภูมิใจนะพี่น้องค่ะ ถือว่าเฮาก็ถือว่าเป็นคนดังแล้วนะ ภูมิใจพี่น้องค่ะ โปรโมทร้านให้หนูด้วยนะลูกน้องค่ะ เจ๊หันกับออกกล้องนำเฮา ออกกล้องนำเฮาเจ๊ก็ได้ อืม ยายน้อยแซ่บปากก็สิกินได้เท่าใด อืม กระเจี๊ยบยายน้อยปลูกเองอยู่หลังบ้าน ปลอดสารพิษ หอยนางรม หอยนางรมตัวน้อยๆพี่น้องค่ะ บางเทื่อเขาก็ภูมิใจนะพี่น้องค่ะ ระดับอัน ระดับล้านทองระดับนั้นน่ะ อืมระดับล้านทองระดับนั้นน่ะ โปรโมทโปรโมทโปรโมทร้านให้หนูด้วยว่าซั่น ลูกน้องหั่น เจเจ้าของร้านหั่นก็ดีดี นิสัยดีทุกคนแล้วก็บริการดีมากๆเลยพี่น้องค่ะยายน้อยยอมรับเลย บริการดีบ่ถือโต การที่เขาเป็นแม่ค้าแม่ขายต้องเป็นแบบนี้ อืม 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 หอยนางรม เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดโดนบ่ได้พี่น้องค่ะ ให้สั้นๆเอา อืม แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาไหลละ เผ็ด แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว น้ำตาเริ่มเล็ด